สวัสดีค่ะ อ้าว อุตส่าห์ฉีดยามาเรียบร้อยแล้ว อยากเล่นนะฮะ ร้องได้ไหมคะ สุดหล่อ สุดหล่อมานั่งแบบนี้พี่ใจหายมากๆเลยนะคะ นั่งซะเท่เลย เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญนั่งได้นะคะ สวัสดีสาวน้อย ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนในเธอที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้ว่าเพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้ คนเดียว ร้องได้ช่วยกันนะฮะ ร้องได้ไหมฮะ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลตรงที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ที่ในหัวใจฉันมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาจากและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน สวัสดีนะคะ ผู้งานเพลงนะหน้าหน้าทองนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะใครจะเอาเงินมาปานะฮะเรียนเชิญได้นะ ฉันคงได้แต่ภาวนา หวังแค่เพียงคาถาที่มีจะคอยมัดใจของเธอไว้ ขอให้ฉันได้เก็บไว้ คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลจ้องที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ที่ในหัวใจฉันมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคา ถาเพื่อให้เธอหลงรักเคยคงที่แต่หน้าฉันจำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ที่ในหัวใจฉันให้กับฉันช่วยกันนะ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาจากและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ช่วยกันนะ ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน อยากขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจาก ฉัน
ขอเสียงปรบมือด้วยครับโอ้โหเพราะมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสุดหล่อด้วยแล้วกันนะมาช่วงสุดท้ายดีนะมาช่วยพี่จอยร้องเพลงนะ
<laughs> สวัสดีครับพี่จอยครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง
ไปขโมยผ้าที่ไหนมาใส่คะ
<laughs> ร้านคำพล
จริงเหรอ
เขาให้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้ยอยากได้บ้างจังเลยนะร้านไหนใจดีเนาะ
เดี๋ยวแวะลงไป นะครับเอาเป็นไงบ้างครับพี่จอย
ค่ะ
มาร่วมงานวันนี้ครับ
สนุกมากๆเลยนะคะเรียกว่านะคะเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่นะมาร้องเพลงเรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มาร้องเพลงนะคะที่เซ็นทรัลบางนานั่นเองนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
เรียกว่า
และลองชมสินค้าผ้าทออีสานเราหรือยังฮะ
ก็ชมแล้วค่ะกำลังดูอยู่ร้านไหนมี flash sale บ้างอะไรแบบนี้
<laughs> เดี๋ยวลงไปแวะเวียนได้
ได้ยินแว่วๆนะคะเหลือเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นก็มีใช่ไหม
ว่าไง ใช่ใช่ใช่แล้วต้องบอกว่างานเราตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่เจ็ดวันนี้เข้ามาสู่วันที่สามของงานแล้ว
โอ้ยสุดยอด ค่ะ อ๋อ
เรียกได้ว่าสุดยอดมาก
สุดยอดค่ะ
แล้วเมื่อสักครู่จบไปโอ้โหเพลงหลากหลายเพลงสิบกว่าเพลงเลยไม่ร้องตอนเมื่อกี้นี้
ค่ะ จริงเหรอ
จริง
ไม่ได้นับเลยไปนับตอนไหนคะ
แอบนับอยู่เมื่อกี้นะสนุกมากๆเชื่อไหมว่าเมื่อกี้แอบเดินไปข้างบน
โอ้ ค่ะ ทำไม
โอ้โห แต่ละชั้นคือคนแอบมองและปรบมือให้อยู่นะ
ไม่ต้องแอบนะคะมามาได้นะคะ
อ่ะลงมาได้เนาะ
ใครจะโปรยไฟลงมานะคะก็ได้เนาะ
อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวชวนจับรางวัลทั้งสามรางวัลแล้วกัน
โอ้จะมีรางวัลข้างเคียงหรือเปล่าเนาะวันนี้
เนาะ ซึ่งนี่คือใครก็ซื้อครบสามร้อยบาทพี่จอย
จริงเหรอคะ
ก็ลุ้นรับไปได้เลยนะอ่ะเรียนเชิญนะทีมงานเดี๋ยวจับ
อ่า พี่สาวพี่สาวซื้อครบสามร้อยหรือยังคะ
ซื้อครบยังฮะถ้าซื้อครบสามร้อยบาทรับคูปองแล้วก็นี่ลุ้นรับรางวัล
อ่า อ๋อ
มีเครื่องใช้ฟ้าแล้วคือรับได้จนถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์วันใช้ของงานที่นี่ได้เลย
แต่ถ้าแบบว่าไม่ติดต่อมาสักทีเหรอคะ
ก็เดี๋ยวเราก็สละสิทธิ์เดี๋ยวพอปุ๊บพี่จอยจับปุ๊บเดี๋ยวทีมงานโทรติดต่อ